こんにちはสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่กับ map ที่ชื่อว่า God's Legacy นะครับผมก็ map นี้นะครับเป็น map ที่เอาไว้ PVP กันนะครับผม PVP แบบทีมแล้วก็ PVP แบบตะลุมบอลนะครับผมประมาณนี้นะครับผมผมก็จะสอนวิธีเล่นนะครับเบื้องต้นนะครับผมว่า skill หายังไงนะครับผมแล้วก็พวกพลังพิเศษนะครับหายังไงนะครับผมอย่างแรกนะครับเรากดตัว M นะครับผม ตัว M นะครับก็จะมีลูกหมัดนะครับแล้วก็เป็นเหมือนเนตรนะครับผม ลูกหมัดนะครับก็จะเป็นท่า combat ของเรานะครับผมสามารถซื้อได้นะครับ แล้วก็สามารถปลดล็อก skill ด้วยการเราใช้นะครับผมแล้วก็มันจะอัพเวลนะครับผมแล้วเราก็สามารถซื้อท่าได้นะครับผมของผมก็จะมีหลายอันแล้วนะครับที่มันเต็มนะครับผมเนี่ยอย่างเช่นของผมยังไม่เต็มเห็นไหมทุกคนมันก็จะมีเลเวล3นะครับผม อันนี้ก็จะบอกนะครับว่าต้องการเลเวล3นะมันจะมีบอกนะครับว่าเป็นเลเวล3นะครับผมต้องการเงิน200นะครับของผมก็ยังไม่ถึงนะครับเพราะว่า boxing ของผมนะครับแค่เลเวล2นะครับผม งั้นเราเข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับว่า skill มี skill อะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกนะครับถ้าเป็นผู้เล่นเริ่มต้นนะครับผม เราก็ไม่สามารถซื้ออะไรได้เลยนะทุกคนเนอะ skill ที่มีนะครับก็จะมีแค่ skill combat นะครับผม ผมขอปิดเสียงก่อนนะครับก็จะมีแค่ skill combat นะครับคือเราสามารถใช้ได้แค่ skill เดียวนะครับคือ skill C นะครับผม ก็คือเราต่อยเสร็จแล้วเราก็กด C นะครับทุกคน มันก็จะเป็นการปล่อย skill นะครับแล้วจากนั้นเราก็กดคลิกซ้ายรัวๆนะครับผมอันนี้นะครับผมก็จะเป็นมีพลังของปลาฉลามนะครับผม พลังของปลาฉลามนะครับคือเรากดตัว M นะทุกคนนะนี่เป็นเนตรนะครับผม ของผมก็ใช้เนตรฉลามนะครับผมอันนี้นะอันนี้ก็จะเป็นโจ๊กเกอร์นะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวทีละอันนะครับว่ามันมี skill อะไรบ้างนะครับผมถ้าเป็นฉลามนะครับก็จะมี skill มี ZXG นะครับผม skill Z นะครับจะเป็นการปล่อยเหมือนใบมีดฉลามนะครับผมประมาณนี้นะ มันจะเป็นล็อกคู่ต่อสู้ให้อัตโนมัตินะครับผมใครที่อยู่ใกล้ๆเรานะครับหรือว่าเราเล็งใกล้ๆนะครับผม ต่อไป skill X นะครับ skill X มันจะเป็นการเนี่ยครับเป็นการขังนะครับสามารถขังผู้เล่นได้แล้วก็อย่างนี้นะครับผม จะทำ damage นะครับให้ศัตรูนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมส่วน skill G นะครับ skill G เป็นท่าเหมือนท่า ulti นะครับผมของพลังนะครับผม ของผมก็กด skill G ไปนี่เป็นฉลามนะครับผม ประมาณนี้นะ พอเราใส่ skill เสร็จนะครับเขาก็จะขึ้นมานะครับผมคนที่โดนฉลามกินไปนะ เราก็สามารถ combat เขาต่อได้เลยนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมของ skill ฉลามนะครับผม ส่วน skill boxing นะครับก็จะมี skill C นะครับ skill C นะครับจะเป็น skill เริ่มต้นนะครับผม คือทุกสายอาชีพนะครับมันจะมีหมดนะครับผมของผมก็เป็น skill C เป็นการ blink ไปอยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อยคู่ต่อสู้นะครับว่ามันจะ blink ไปอยู่ข้างหลังนะครับเวลาผมกด C นะทุกคนนะ นี่นะครับเป็นการ blink นะทุกคนนะ ผมก็ใส่ combo ต่อเลยนะครับ combo ที่ผมใช้เมื่อกี้นะครับคือ skill R นะครับผม ประมาณนี้นะครับ เราปล่อยฉลามไปนะครับ ฉลามนะครับจะติดสถานะ burn ด้วยนะครับผม โอเค ตายไปเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะใส่ skill E ให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผม skill ของ Boxing นะครับมีทั้งหมด 4 skill นะครับผม ส่วน skill สุดท้ายนะครับมันจะเป็นการปล่อยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกด ulti ของเรา แต่ผมไม่สามารถกดได้นะทุกคนนะ เพราะว่าผมไม่รู้ต้องทำยังไงนะครับผม ใครมีข้อมูลยังไงก็ฝากบอกผมด้วยนะครับ เพราะผมไม่รู้จริงๆนะทุกคนนะ โอเคครับทุกคนจากที่เราเล่นกันไปเมื่อกี้นะครับผมของผมนะครับ level up แล้วนะครับของ Boxing นะครับตอนนี้เป็นเลเวล3แล้วนะครับผม เลเวล3นะครับก็จะเรียงเลยนะทุกคนนะ skill E นะครับเลเวล1นะครับผม skill R นะครับเลเวล2นะครับผม ต่อไปเป็น skill T นะครับผม ก็จะเลเวล3นะครับผม ส่วนอันนี้นะครับ ULT นะครับน่าจะเป็น skill ulti นะครับผม ก็อยู่ที่เลเวล4นะครับ แต่ผมไม่สามารถใช้ได้เพราะว่าเนื่องจากผมใช้ไม่เป็นนะครับผม เมื่อกี้นะครับเรารีวิวอันนี้ไปแล้วนะครับผม ต่อไปเราจะมารีวิวโจ๊กเกอร์นะครับผม มันเป็นพลังแฝงนะครับผม เป็นพลังของตัวเรานะ ของผมก็จะเปลี่ยนมาใช้โจ๊กเกอร์แล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราได้ใช้ของฉลามไปแล้วนะครับผม โจ๊กเกอร์นะครับวิธีใช้นะครับผม อย่างแรกนะ คือเราต้องกด control นะครับ ต้องขอโทษนะครับที่เมื่อกี้ผมลืมบอกนะครับผม วิธีใช้นะครับ คือเราต้องกด control ให้มันมีออร่าออกมานะครับผม คือตอนนี้ผมใช้แล้วมันจะมี stand นะครับผม นี่เห็นไหมทุกคน คลิกขวาก็จะเป็นการเตะให้ไปไกลๆนะครับผม นี่เห็นไหมกระแทกไปไกลๆนะครับผม skill โจ๊กเกอร์นะครับ skill Z นะครับผม ก็จะเป็นการดูดเลือดนะครับผม skill นี้เป็นการดูดเลือดนะ ส่วน skill Z นะครับจะเป็นปาไพ่ไปนะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นไพ่ล้อมนะครับผม เมื่อกี้นะครับผมใส่ skill G ไปนะครับ หรือว่า skill ulti นะครับผม นี่ใส่ skill ครับ combo ปาไพ่ไปนะครับ แล้วก็ต่อยกด R เป็นการต่อยรัวครับ โอ้โห ทุกคนเราโดนขัดพอดีเป๊ะเลยอะเมื่อกี้ skill G นะครับ มันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะ เรียก stand ออกมานะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้เลย ถ้าไงนะครับลองไปฝึกฝนกันได้นะครับผม skill T ที่เพิ่งได้มานะครับ เป็น skill พุ่งนะครับผมของผมนะ skill T ของ Boxing นะครับผม skill ที่เราเพิ่งปลดล็อกไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็น skill พุ่งไปนะครับผม skill ของพลังนะครับ เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เรากดใช้ไปนะทุกคนนะ มันก็จะ up เวลให้เรื่อยๆนะครับผม ประมาณนี้นะ ของผมนะครับ ตอนนี้โจ๊กเกอร์นะครับ โจ๊กเกอร์ของก็อยู่เลเวล4นะครับผม มันจะมีทั้งหมด3 skill นะทุกคน มันก็ถึงเลเวล3เราก็สามารถใช้ได้ทุก skill นะครับผม ต่อไปนะครับเป็นอันแรกนะครับผม อันแรกนะครับคือเราจะได้ก่อนเลยนะครับผม เพราะว่ามันน่าจะอยู่ที่เลเวล5นะครับ มันน่าจะเป็นเหมือนพลังจิตนะครับทุกคนอันนี้นะ อันนี้นะครับน่าจะเลเวล5นะครับ ส่วนโจ๊กเกอร์นะครับน่าจะเลเวล15นะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ส่วนถ้าเป็นฉลามนะครับ น่าจะเลเวล 21 นะครับผมของผมก็เลเวล 4 ทุกอันเลยนะครับ เนื่องจากผมใช้มันก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับผม ถ้าไงเรามาดู skill อันสุดท้ายนะครับว่าไอพลังอันเนี้ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมอย่างแรกนะครับ เรากด Ctrl เหมือนเดิมเลยนะครับผม มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม เป็นเหมือน barrier นะทุกคนนะ อันนี้มันก็จะเท่ๆหน่อยนะครับผม แต่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนพวก Stand มากเลย <laughs> skill Z นะครับ น่าจะเป็น skill ปล่อย เป็นเหมือน barrier นะทุกคนนะ คือเราวิ่งแล้วกดใส่ skill นี้ได้เลยนะครับผม ส่วน skill X นะครับ เป็นการปล่อยแบบว่าเนี่ยนะทุกคนนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นปล่อยเหมือนดาบออกไปนะครับผม ประมาณนี้นะ ส่วน skill G จะเป็น skill ulti นะครับผม ก็จะเป็นการปล่อยเหมือนเป็นเหมือนมีดนะครับผม นี่เป็นไงทุกคน มันเป็นเหมือน barrier นะครับผม combo ที่ผมใช้ผมก็จะต่อยประมาณ 4 ครั้งนะครับผม แล้วก็กด skill E นะครับ skill E เป็น skill stun นะครับ แล้วก็ต่อยอีก 4 ครั้งนะครับผม ต่อยอีก 4 ครั้งเสร็จผมก็กด C นะครับผม เป็นการ blink ไปข้างหลังนะครับ แล้วก็ต่อยอีก 4 ครั้งนะครับผม จากนั้นนะครับผมก็กด skill R นะครับ เป็นหมัดรัวนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับผม นี่ประมาณนี้เลย ก็ทำ damage ไปค่อนข้างจะรุนแรงนะครับผม พลังนะครับสามารถสู้กันได้ทุกพลังเลยนะครับผม แล้วแต่คนใช้นะครับ เราจะใช้มีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับการเล่นเบื้องต้นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ของผมนะสำหรับผมนะครับผม ถ้ายังไงนะครับผมไม่ติดธุระอะไรนะครับ ผมก็จะมารีวิวพวกพลังนะครับผม พลังกายภาพนะครับผม เป็นพลังพวกเตะต่อยนี่เองนะครับผม ผมก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ถ้ายังไงนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ